วิธีการบันทึก ใน วิดีโอใน YouTube นะคะ เข้าไปในช่อง YouTube ของเรา เราจะมีช่อง YouTube ของเราอยู่ การสมัครผ่าน Google นะคะ ในโทรศัพท์ของเราจะมี YouTube กันอยู่แล้วค่ะ เขาก็เข้าไปที่สัญลักษณ์รูปกล้องนี้ค่ะ สัญลักษณ์นี้จิ้มเข้าไปค่ะ นั่นหมายความว่าเรามีวิดีโอ นะคะ ครูมีวิดีโออันแรก เกิดจากการอันนี้นะคะ เกิดจากการที่ครูไลฟ์สด แล้วครูก็ใช้โปรแกรมดาวน์โหลดจาก Facebook อันนี้คือไลฟ์สด เสร็จก็ในไลฟ์สดพอเราไลฟ์สดใน Facebook เสร็จใช่ไหมคะ ก็จะมีคำถามว่า เราจะบันทึก ไลฟ์สดหรือไม่ ก็จะมีปุ่มให้เรากดบันทึกไลฟ์สดก็ได้ออกมาหน้าตาอย่างนี้นะคะ ก็เลือกเลยค่ะ เลือก อันนี้เราจากการบันทึกจากกล้อง เลือกอันนี้นะ แล้วก็อัปโหลดลง Facebook อัปโหลดจาก Facebook ลงสู่ YouTube นะคะ นี่คือช่อง YouTube แล้วก็วันนี้ครูกระแตไลฟ์ในหัวข้อบอกว่า 3 รหัส สร้างธุรกิจนะคะ สร้างธุรกิจ แม่มดออนไลน์ค่ะ ครูทำงานอยู่ ในบริษัทแม่มดออนไลน์นะคะ วันนี้ครูไลฟ์สด ในแม่มดออนไลน์ในห้อง ในเพจ KPI Thailand ครูก็จะมาโหลดแล้วเพื่ออัปโหลดลงใน Facebook นะคะ แล้วก็จะให้คน ติดต่อครูได้ง่าย ครูก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ 0853666154 ถ้าครูมีคำอธิบาย ก็พิมพ์เพิ่มเติมนี่ค่ะ ถ้าเรามีคัดลอกเอาไว้แล้ว เราก็มา ใส่เพิ่มเติมคำอธิบายในเรื่องของไลฟ์สดนี้ได้ค่ะ ครูไปออกไปก่อนเนาะเดี๋ยวครูไปหาคำที่ครู เก็บเอาไว้อยู่แล้ว ครูมี สิ่งที่ครูบันทึกเอาไว้อยู่แล้วนะคะ ครูก็จะเข้าไปในสิ่งที่ครูบันทึกเอาไว้ ได้ง่ายที่สุดนะคะ ครูก็ไปคัดลอก ปึ๊บ และเอามาวางใน ช่อง YouTube ของครู เนี่ยนะคะครูดูก่อน ช่องที่ครูกำลังจะอัด YouTube ที่ ช่องไหนนะ เข้าไป YouTube นี่ไปวางที่คำอธิบายแล้วก็วาง เป็นอันสิ้นสุดละร่วมธุรกิจทักครูกระแตหน้าตาก็จะออกมาแบบนี้ ในหัวข้อ 3 รหัสสร้างธุรกิจแม่มดออนไลน์ แล้วก็ใส่เบอร์โทรครูกระแตนะคะ แล้วก็มีคำอธิบาย โพสต์เป็นสาธารณะ แล้วก็ไปที่ข้างบนอัปโหลดนะคะ อัปโหลด นี่ค่ะ ครูก็รอสักครู่นะคะ ให้อัปโหลดเรียบร้อย แค่นี้เองค่ะ ก็จะโพสต์ลง YouTube ได้เลยนะคะ ทุกคนสามารถทำได้ค่ะ ลองเอาทดสอบดูนะคะ รอให้ครบ 100% นะคะ นี่ค่ะ ก็รอให้โหลดนะคะ ก็เก็บข้อมูลเอาไว้นะคะ เราก็สามารถมาย้อนดูสิ่งที่เราทำเอาไว้ได้นะคะ หรือบางคนก็ทำหน้าปก YouTube ง่ายๆเนี่ยค่ะ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราดูนะคะ 78% 78% แล้วค่ะ 97% แล้วค่ะ 100% โอเค นี่ค่ะ เขาจะบอกอีกประมาณนะคะ น่าจะมีอะไรเพิ่มเติม เดี๋ยวครูออกไปก่อน ก็เราก็จะทำประมาณนี้นะคะ ทำประมาณนี้